สวัสดีค่ะ Mae Tumพาทำ channel วันนี้มากินยำหอยแครงกันนะคะยำหอยแครงแล้วก็ <laughs> แม่ตุ้มบอกให้เขาใส่ปลาร้านะรอให้เขายำมาม่าด้วยค่ะ ให้เขายำมาม่าวันนี้ นี่หอยแครงเอาแบบพิเศษเลยนะตอนช่วงนี้หอยก็แพงอยู่เนาะเราก็รู้อยู่ใส่หอยแครงใส่อาหารทะเลใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่ปูอัดนี่ซื้อยำมาม่ามาด้วยใส่ยำมาม่ารวมกันไปเลยค่ะในถาดเดียวกัน กินไปด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเนาะได้อรรถรสดีจังยำมาม่ากับยำหอยแครงเทรวมค่ะ น้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะนัวๆแซ่บๆมาทานด้วยกันนะคะ พี่น้องมาทานด้วยกันนะเครื่องแน่นๆนะคะปูอัดฮอทดอกอะไรเยอะแยะมากมายปลาหมึกใส่มันเข้าไปบอกเอาพิเศษเอาพิเศษวันนี้ไม่ได้กินโชว์นะคะเอามาอวดพี่ๆน้องๆให้ยั่วๆน้ำลายกันไปดูน้ำปลาร้าซะก่อนที่ไปก็ยังน้ำลายสอแล้วทานกันเลยนะคะทานกันเลยนะคะขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะพี่ๆน้องๆเป็นตาแซบเป็นตาแซบไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากๆ
กินเลย